ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์น้ำกลั่นนะคะ
อาจารย์นิกค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการทำ terrine นะคะ พูดถึง terrine กันนะคะ terrine เป็นอาหารคลาสสิกของฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ จะทำมาจากเนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าเรียกว่าก้อนเนื้อก็ได้นะคะ เอามาอัดขึ้นรูปนะคะ โดยจะมีพิมพ์เป็นรูปทรงต่างๆ ซึ่งวันนี้เราใช้พิมพ์เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการเอ่อเอาไปอบรองน้ำนะคะ ปกติแล้ว terrine จะเสิร์ฟเอ่อเย็นหรือไม่ก็เสิร์ฟอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะไปทำอย่างอื่นต่อนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำต่อเป็นคานาเป้ terrine นะคะ
ใช่หรือที่เราเรียกว่า Open Face Sandwich นะคะ ทีนี้อาจารย์น้ำกันคะเอ่อส่วนประกอบเนื้อสัตว์ที่เราใช้วันนี้ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อ่าค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเนื้อหมูเราใช้สันไหล่นะคะแล้วก็มีมันหมูด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีข้างนอกจะพันด้วยเบคอนนะคะ
ค่ะ
ส่วนประกอบอื่นๆก็จะเป็นเห็ดนะคะ วันนี้เราใช้เห็ดฟางนะคะ หอมแดงสมุนไพรก็จะมีตัวไทม์นะคะ แล้วก็มีพาสเล่นะคะ มีกระเทียมค่ะ แล้วก็จะมีเติมกลิ่นรสด้วยบรั่นดีนะคะ แล้วก็วิปครีม แล้วก็มีลูกเกด แล้วก็มีไข่ไก่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ จะใช้เนื้อสัตว์ประเภทไหนก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้ว terrine จะมีส่วนประกอบของ fat ค่อนข้างมาก เพื่อที่ช่วยให้มีความนุ่มนะคะเวลาทานนะคะ
อืม ใช่
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาดูวิธีการเตรียมพิมพ์ terrine ก่อนนะคะ ซึ่งเราได้พิมพ์ terrine มาแล้วนะคะ อาจจะเป็นเสียบเป็นเซรามิกก็ได้ หรือจะเป็นสแตนเลสก็ได้นะคะ เราจะเอามารองปูรองด้วยเอ่อ plastic wrap นะคะ ซึ่งเคล็ดลับในการทำให้ plastic wrap นะคะ แนบสนิทไปกับพิมพ์นะคะ คือเราจะเอาตัวพิมพ์ terrine นะคะ ไปลูบน้ำให้เปียกก่อนนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ค่อยปู plastic wrap ลงไปนะคะ แล้วก็พยายามให้ตัวพลาสติกค่ะแนบกับเนื้อของเอ่อตัวพิมพ์ให้ได้มากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเรียงเบคอนลงไปค่ะ
ค่ะ อาจารย์น้ำกันคะแล้วพอส่วนผสมเราใส่ในพิมพ์ terrine เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะเอาไปแช่เย็นใช่ไหมคะ
เอาไปอบ
อบก่อน
ค่ะ
พอสุกแล้วก็ค่อย
เอาไปแช่เย็น
แช่เย็นนะคะระยะเวลาในการแช่กี่ชั่วโมง
เปียก
กี่วัน กี่คืนคะ
ดีที่สุดก็คือแช่ค้างคืนไปเลยนะคะ ให้ตัว terrine มันเย็นค่ะ จะได้ถอดออกจากพิมพ์ได้ง่ายนะคะ
ค่ะฉะนั้นเมนูนี้จะต้องมีการเตรียมล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ ก่อนที่จะเอามาเป็นส่วนประกอบของตัวแซนด์วิชแบบเปิดหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เบคอนนะคะ ถ้าเราซื้อเบคอนแบบหนามาเนี่ย คือต้องทุบให้มันบางนิดนึงก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะหนาเกินไปนะคะ เวลาเรียงก็คือให้เผื่อขอบไปด้วยนะคะ เพื่อปิดตอนสุดท้ายนะคะ
ตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็จะผัด หอมแดงนะคะ ในส่วนผสมนี้จะมีหอมแดงที่เราจะสับละเอียดนะคะ แล้วก็เห็ดค่ะ สาเหตุที่ผัดส่วนผสมนี้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าตัวเห็ดค่อนข้างสุกช้านะคะ ก็จะมาทำส่วนผสมพวกนี้ให้เขามีกลิ่นรสที่หอมก่อน หรือให้สุกก่อนในระดับหนึ่งนะคะ การสังเกตว่าตัวหอมแดงหรือหอมใหญ่จะสุกแล้วหรือยังนะคะ ก็คือให้ดูเขาจะมีลักษณะที่ใส แล้วเนื้อเขาก็จะมีลักษณะที่นิ่มนะคะ กิจกรรมนี้เราจะมีคำถามไหมคะอาจารย์น้ำกัน เด็กๆจะต้องดูคลิปจนกระทั่งจบนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะมีคำถามในช่วงกลางของการสาธิตนะคะ
หรือว่าถ้าดูจบแล้วมีคำถามก็สามารถเข้ามาถามได้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามาทำจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ จริงๆเราจะต้องมีการสร้างเพจวิชาเนาะอาจารย์น้ำกันเนาะ เพราะว่าจะได้มีคำถามอะไรก็ใส่ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ลง YouTube ไปด้วยค่ะ แล้วก็นักศึกษาสามารถไปคอมเมนต์ได้
ใช่ค่ะ
ดูสีนะคะ หอมใหญ่เริ่มใสนะคะ แล้วก็เห็ดเอาให้ขึ้นสีนิดๆนะคะ อ่านี่ก็คือพิมพ์ terrine ที่เรียงเสร็จแล้วนะคะ เตรียมไว้แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้กลิ่นเห็ดกับหอมแดงเริ่มออกมาแล้วนะคะ
อันนี้ก็
แล้วก็พอ
สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะตักใส่ถ้วยเพื่อให้นักศึกษาได้ดูนะคะว่าเวลาที่เราทำจริงเนี่ย สีนะคะ จะต้องประมาณไหน
ค่ะ เสร็จแล้วเราจะไปทำส่วนผสมให้เย็นนะคะ ไปแช่เย็นไว้นะคะ เวลาเราผสม terrine นะคะ ส่วนผสมทุกอย่างจะต้องมีอุณหภูมิค่อนข้างเย็นนะคะ ขั้นตอนการเตรียมเนื้อนะคะ ส่วนที่เราเรียกว่า force meat นะคะ สังเกตว่าอาจารย์แยกเนาะหั่นเป็นเต๋าเล็กนะคะ แล้วก็ส่วนผสมนี้แช่ฟรีซไว้เลยนะคะ ให้มันเย็นจัดนะคะ อ่ะ อาจารย์ก็จะแบ่งนะคะ ปั่นนะคะ เนื่องจากเครื่องเราเล็กนะคะ เราก็จะแบ่งปั่นเป็นสองรอบ นะคะ ปั่นจนกระทั่งเนื้อเนียนนะคะ อันนี้ต้องปั่นเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ค่ะอันนี้เราก็ได้เอ่อเนื้อหมูนะคะ กับมันหมูที่ปั่นจนเนียนละเอียดแล้วนะคะ สังเกตว่าระหว่างผสมเราจะต้องรองน้ำเย็นเออรองน้ำแข็งนะคะ เพื่อให้เนื้อนะคะ มีความเย็นตลอดเวลานะคะ จริงๆถ้าสมมติว่าปั่นสูตรใหญ่ๆค่ะ สามารถใช้เครื่องปั่นที่เป็น mixing bowl ค่ะ
ค่ะ
แล้วใช้หัวใบพัดนะคะ ช่วยผสมได้นะคะแต่เนื่องจากวันนี้เราผสมน้อยเราก็จะใช้แค่เอ่อสเปตูล่าผสมเอานะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นจะค่อยๆใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไปนะคะ ก็ มีกระเทียมนะคะ แล้วก็หอมใหญ่แล้วก็เห็ดที่เราผัดไว้นะคะ อันนี้เย็นก่อนนะคะ ค่อยใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยไทม์นะคะ แล้วก็พาสเล่สับค่ะ เราจะมีส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะคะ ก็จะมีครีมนะคะ แล้วก็ไข่ค่ะ
ไข่ใช้ไข่ทั้งฟองนะคะอาจารย์น้ำกัน
อันนี้รู้สึกในสูตรในสูตรเขียนว่าฟองครึ่งนะคะแต่ว่าเราค่อยๆใส่แล้วก็ดู
ฟองครึ่ง
texture ไปนะคะ ก็มีบรั่นดีนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะคะ เราจะคนจนกระทั่งส่วนผสมนะคะ เข้ากันเป็นเนื้อเนื้อเนียนนะคะ
สาเหตุที่เราต้องรองน้ำแข็งนี่คือเพราะอะไรคะอาจารย์น้ำกัน
เพราะว่าการทำ terrine นะคะ ที่สำคัญเลยอุณหภูมินะคะ เนื้อต้องเย็นตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
ไม่งั้นตัวไขมันนะคะ มันจะแตกมาแล้วทำให้ texture หรือว่าเนื้อสัมผัสของ terrine เราไม่เนียนนุ่มค่ะ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อคำถามหนึ่งนะคะในช่วงท้ายชั่วโมงว่าเอ่อเมื่อเราได้ส่วนผสมที่เป็นเนื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อแดงแล้วก็ส่วนที่เป็นไขมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องนำส่วนผสมทุกอย่างนะคะมา
ใช่
mix กันในเอ่อภาชนะที่เรารองน้ำแข็งไว้นะคะแล้วก็สาเหตุที่รองน้ำแข็งอันนี้อาจารย์ถามเลยนะคะว่าจะให้เด็กๆเนี่ยเข้ามาตอบในคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวรายวิชานี้นะคะจะทำเป็นเพจวิชาเนาะอาจารย์น้ำกันนะคะเดี๋ยวคำถามจะทิ้งไว้ในช่วงท้ายชั่วโมงนะคะฉะนั้นทุกขั้นตอนที่นักศึกษาได้ชมเนี่ยมันมีความสำคัญหมดเลยกับตัวอาหารแต่ละเมนูนะคะ
ใช่ อ่ะค่ะ อันนี้สุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ลูกเกดนะคะ จริงๆลูกเกดจะใส่เป็นลูกทั้งเม็ดเลยก็ได้ หรือจะสับหยาบก็ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเนี่ยสับหยาบเพราะเนื่องจากว่าเวลาหั่นแล้วมันก็จะง่ายดีนะคะ
ลูกเกดต้องแช่น้ำก่อนไหมคะอาจารย์น้ำกัน
แช่น้ำนิดนึงค่ะให้มันพออุ้มน้ำนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็สามารถใส่ option อื่นๆก็ได้ที่เราชอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้ว terrine บางทีก็จะทำให้มันดูมีสีสันสวยงามอะ
ค่ะ
ที่นิยมใช้คือจะเป็นพวกถั่วพิสตาชิโอที่มีสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือใส่ผักลองเป็นชั้นๆให้ดูงดงามก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ผสมส่วนผสมเข้ากันแล้วสังเกตนะคะ ส่วนผสมจะเริ่มแห้งแล้วค่ะ จากที่เราใส่พวกของเหลวลงไปค่ะ ก็คือ
ใช่ค่ะ
มันแห้งแล้วค่ะเราก็จะนำส่วนผสมนี้เทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ
ค่ะ
ต้องพยายามกดให้แน่นนะคะ ไม่ให้มีช่องว่างนะคะ ใช้ช้อนนะคะ จุ่มน้ำนิดนึงนะคะ ค่ะ
แต่ก่อนเมนูนี้นะคะเขาจะใช้เอ่อเป็นส่วนหนึ่งของวิชากามองเช่เนาะอาจารย์น้ำกันเนาะ
ค่ะ หรือครัวเย็น
ก็จะเป็นวิชาครัวเย็นนะคะ
เวลานะคะ ก็กดนิดนึงนะคะ ไม่มีช่องว่างนะคะ
อืม
แม้เวลาหั่นออกมาเราก็จะเห็นว่าเนื้อเรามีช่องว่างนะคะ ไม่สวย ค่ะ เราก็จะพับนะคะ ตัวที่เรา ทบไว้นะคะ
คือต้องทบให้ให้มันมิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่นิดเลยค่ะ ถ้าตรงนี้มันเกินนะคะ ก็ตัดตัดออกได้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะ ใช้ตัวพลาสติกแรปเนี่ยค่ะ ปิดครบเลยนะคะ ให้แน่นนะคะ ใช่ค่ะ
อ๋อทีนี้เด็กๆก็จะเข้าใจแล้วว่าทำไมเราจะต้องมีการรองด้วยพลาสติกแรปก่อนนะคะ
ใช่
เพราะเราจะต้องเอามาห่อในส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เพื่อให้เขาเกิดเป็นรูปทรงเนาะอาจารย์น้ำกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
หลังจากที่เราเอ่อห่อด้วยพลาสติกแรปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ กดให้มันแน่นนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า จริงๆนี้จะใช้อีกรอบตอนเราอบเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใส่นะคะ หลังจากนั้นก็จะห่อด้วยฟอยล์นะคะ ให้แน่นนะคะ อ่าค่ะ ปิดเฉพาะด้านบนเราก็จะเอานำ terrine นะคะ เข้าเตาอบนะคะ ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศานะคะ จากนั้นก็เติมน้ำร้อนนะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษ เติมไปประมาณ ครึ่ง เอ่อ หนึ่งถึงสองเซนนะคะ แล้วเราก็ต้องคอยดูนะคะ เพราะว่าอบไปแล้ว ด้วยความที่อบหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ อบไปแล้วน้ำอาจจะแห้ง ต้องมีการเติมน้ำร้อนเรื่อยๆนะคะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาทำ
ค่ะ
apple chutney ต่อนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เราจะทานพร้อมกับอะไรคะอาจารย์น้ำกัน
terrine ค่ะ
โอเคค่ะ เพราะว่าเมื่อเมื่อสักครู่ได้ชมในคลิปวิดีโอทำ terrine ไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะมาดูวิธีการทำตัว apple chutney นะคะ
ค่ะ พูดถึงคำว่า chutney นะคะ chutney จริงหมายถึงซอสชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่จะทำมาจากผักผลไม้นะคะ แล้วก็จะนิยมเอามาผัดให้มีรสชาติหวาน หรือบางทีก็เป็นหวานอมเปรี้ยวก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือตัวสำคัญก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ เราใช้แอปเปิลเขียวนะคะ พันธุ์ Granny Smith นะคะ หรือว่าถ้าหาไม่ได้จริงจะเป็นแอปเปิลแดงก็ได้ แต่ว่าต้องดูเนื้อด้วย
ค่ะ
ไม่เอาเนื้อทรายค่ะเนื้อที่ค่อนข้าง
ค่ะ
firm นิดนึงนะคะ อาจจะเป็นพันธุ์ Red Delicious หรือพันธุ์ McIntosh ก็ได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นหอมใหญ่นะคะ กระเทียม พริกแดงค่ะ วันนี้เราใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ขิงนะคะ แล้วก็มีลูกเกด แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเทศนะคะ เอ่อ ปกติจะใช้เป็น cinnamon แท่ง แต่ว่าวันนี้หาไม่ได้ก็คือใช้เป็น
ค่ะ
cinnamon ผงก็ได้ แต่ว่าจะใช้ปริมาณน้อยลงหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยค่ะ เราจะมาเริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยไหมคะ
ค่ะเราจะเริ่มละลายส่วนของซอสก่อนนะคะ ก็ใส่ น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงที่ใช้ก็จะเหมือนกับน้ำตาลที่เรากินกับพวกเฉาก๊วยนะคะ
ด้วย
หรือเราจะเรียกกันว่าตัวน้ำตาลโอทึงนะคะ
จะผสมไปพร้อมกันเลยนะคะ กับตัวกระเทียมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขิงนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ เดี๋ยวเราให้น้ำตาลเริ่มละลายสักครู่นะคะ
ตัวพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ จะใช้เฉพาะในส่วนเปลือกนะคะ
เนื้อ
เราจะไม่ใช้ตัวเมล็ดด้วย
ใช้เนื้อของมันจะไม่ใช้เมล็ด
ใช่ค่ะ
ส่วนถ้าอยากได้รสชาติเผ็ดจะใช้เป็นพริกจินดาแดงก็ได้นะคะ
ใช่ วันนี้เราใช้เป็นชี้ฟ้านะคะ
น้ำตาลทรายก็เริ่มละลายแล้วนะคะ ตรงนี้ต้องระวังอย่าใช้ไฟแรงค่ะไม่งั้นน้ำตาลจะไหม้นะคะ อ่าทีนี้ตัวน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะเราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ ค่ะตามด้วยแอปเปิ้ลนะคะ แล้วก็ลูกเกดนะคะซึ่งเราแช่น้ำไว้นะคะนิดนึงแล้วนะคะ ก็ใส่ผงซินนามอนไปนิดนึง ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะคะ อาจจะงงว่าทำไมเอ๊ะแอปเปิลใส่ของ <laughs> ของแบบปรุงรสได้แบบของคาวนะคะ
ใช่ มีทั้งพริกนะคะ แล้วก็มีทั้งตัวพริกไทยนะคะ
ใช่เนื่องจากว่าเราเสิร์ฟกับของคาวนะคะ เราจะผัดให้ตัวน้ำตาลเริ่มเหนียวนะคะ
ตัวแอปเปิลที่อาจารย์ผัดนะคะ ก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะปรุงรสด้วยในส่วนของ
White wine vinegar
white wine vinegar นะคะ แล้วก็
ก็น้ำมะนาวนิดนึงนะคะ
น้ำมะนาวเพื่อเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวนิดนึงนะคะ
ตอนนี้ก็จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวค่ะ
ค่ะ
จากนั้นก็จะผัดจนกว่ามันจะแห้ง แล้วก็นี่เริ่มหนืดนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนที่จะเอามาทานคู่กับตัว Open Face Sandwich นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมของคานาเป้เนี่ยก็ได้ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Apple Chutney นะคะ นี่ค่ะ
อ่ะแล้วก็นี้ก็จะเป็น terrine ที่เราทำไว้เมื่อวานนะคะอันนี้แช่เย็นหนึ่งคืนนะคะ
Terrine ใช่ค่ะ
ตัดออกมานะคะจะได้เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็คานาเป้ส่วนผสมคานาเป้ของเราก็จะใช้ขนมปังแซนด์วิชนะคะ
ค่ะขนมปังแซนด์วิชเราตัดขอบนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ แล้วนำมา toast กับกระทะค่ะ เพื่อให้เกิดสีเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครชมในเอ่อครั้งที่อาจารย์ทำตัว Open Face Sandwich นะคะ ก็จะมีการเอาไม่ว่าจะเป็นบาเกตหรือขนมปังนะคะ เราจะต้องนำมา toast ให้ขึ้นสีก่อนนะคะ
ส่วนตัวนี้ก็จะมีแต่งหน้าด้วยใบโหระพา
ใบโหระพาค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้ขนมปังที่อาจารย์โทสนะคะ เขาก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ก็ให้เหมือนเดิมค่ะ เป็นสีน้ำตาลทองนะคะ หรือให้พอขึ้นสีแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ถ้าเราใช้ไฟร้อนเกินไปเนี่ย ตัวผิวขนมปังเขาก็จะไหม้ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะนำมาเรียกว่าประกอบร่างดีกว่าเนาะ อาจารย์น้ำกัน นำมา เอ่อทานคู่กับตัว apple chutney แล้วก็ terrine ที่อาจารย์ได้เตรียมไว้นะคะ
เห็นเราเคยบอกแล้ว terrine นะคะ จะเสิร์ฟที่เย็นก็ได้หรือเสิร์ฟที่อุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราเสิร์ฟที่อุณหภูมิห้องนะคะ นี่ชิ้นใหญ่ๆจุกๆไปเลยนะคะ นะคะ แล้วจะ แต่งหน้าด้วย apple chutney นะคะ
Apple chutney นะคะ นักศึกษาจะเห็นว่าที่อาจารย์ผัดมาเนี่ยเขาจะมีลักษณะเหนียวนะคะตัวชิ้นแอปเปิลแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆเนี่ยจะติดกันนะคะ ถ้าสมมติว่ามันมีลักษณะที่ เหลวหรือไม่เกาะตัวกันแบบนี้ถือว่านักศึกษายังผัดไม่ได้ที่นะคะ
แล้วก็แต่งหน้าด้วยเอ่อ ก้านช่อถึงช่อโหระพานะคะอาจารย์ก็จะมาซับน้ำนิดนึงให้แห้งหน่อยนะคะ
ช่อโหระพา ตอนนี้นะคะในส่วนของคานาเป้นะคะก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อาจารย์เอามาจัดเสิร์ฟนะคะ คู่กับตัว Open Face Sandwich นะคะ จะเห็นว่าเมนูทั้งสองเมนูนี้นะคะ ลักษณะชิ้นของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่พอดีคำนะคะ
หรือว่าสามารถหยิบได้ด้วยมือนะคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะคำเดียวไม่หมดสำหรับ Open Face Sandwich แต่ว่าก็คือคำสองคำก็หมดแล้วนะคะ
ค่ะ จากสองเมนูนี้นะคะ ก็หวังว่านักศึกษาเนี่ยสามารถนำไปศึกษาในส่วนของการดูคลิปวิดีโอสาธิตในครั้งนี้นะคะ แล้วพอเข้ามาเจอกันในมหาวิทยาลัย อาจารย์ก็หวังว่าจากการดูคลิปเนี่ยนักศึกษาสามารถปฏิบัติได้เหมือนที่อาจารย์ได้สาธิตไปให้ดูในเบื้องต้นนะคะ
ถ้ามีคำถามก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ไว้ได้เลยนะคะ ใต้คลิปนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ